ถ้าจะพูดถึงมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า นี่คือมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแปซิฟิก Pacific Ocean เป็นมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและลึกที่สุดในโลก มีอาณาเขตติดกับมหาสมุทรอาร์กติกทางตอนเหนือ และจรดทวีปแอนตาร์กติกาทางตอนใต้ ติดกับทวีปเอเชียและทวีปออสเตรเลียทางทิศตะวันตก และยังติดกับทวีปอเมริกาทางทิศตะวันออกอีกด้วย มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่มีขนาดพื้นที่กว่า 165,250,000 ตารางกิโลเมตร จึงกลายเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่ผิวทั้งหมด 32% และคิดเป็น 46% ของพื้นผิวน้ำบนโลก นอกจากนี้มหาสมุทรแปซิฟิกยังมีขนาดมากกว่าพื้นดินทั้งหมดบนโลกถึง 148 ล้านตารางกิโลเมตรรวมกันอีกด้วย จุดศูนย์กลางของซีกโลกแห่งน้ำและซีกโลกตะวันตกล้วนอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก กระแสน้ำในมหาสมุทรที่เป็นผลจากแรงคอริโอลิสถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ซึ่งจะมาพบกันใกล้บริเวณเส้นศูนย์สูตร ทั้งนี้หมู่เกาะกาลาปาโกส หมู่เกาะกิลเบิร์ต และหมู่เกาะอื่น ที่คร่อมเส้นศูนย์สูตรทั้งหมดถือว่าอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่มีสัตว์น้ำจำนวนมาก อาทิเช่น วาฬ โลมา และยังมีทรัพยากรสัตว์น้ำอื่นๆ อีกมากมาย มีปลาจำนวนมาก และมีปลาที่ขึ้นชื่อหลายสายพันธุ์ อาทิเช่น ปลาเตอร์เจียน ซึ่งเป็นปลาที่ผลิตไข่ปลาคาเวียร์ที่มีราคาสูงสุดในโลก แนวเทือกเขาแอนดีสเป็นหนึ่งในเทือกเขาที่มีความเกี่ยวเนื่องกับมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดไป